ห้า ข้อแตกต่างของพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาล ข้อที่หนึ่ง หน้าที่ความรับผิดชอบ ผู้ที่เป็นพยาบาลวิชาชีพจะรับหน้าที่ดูแลผู้ป่วยตามอาการและรายงานบ่งชี้ของแพทย์ผู้รักษา มีการทำหน้าที่เฉพาะทางที่ซับซ้อนและต้องใช้ประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วย ส่วนผู้ช่วยพยาบาลจะรับหน้าที่การดูแลต่อจากพยาบาล ตามที่ได้รับมอบหมายอีกที โดยจะทำหน้าที่ดูแลเบื้องต้นและช่วยเหลือประสานงาน ข้อที่สอง ระยะเวลาเรียนของหลักสูตร พยาบาลวิชาชีพจะศึกษาในคณะพยาบาลศาสตร์ ระดับปริญญาบัณฑิต ใช้เวลาศึกษา สี่ ปีค่ะ ส่วนผู้ช่วยพยาบาลเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตร ใช้เวลาศึกษา หนึ่ง ปีค่ะ ข้อที่สาม เงินเดือนและค่าตอบแทน พยาบาลวิชาชีพ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ช่วยพยาบาล อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อัตราเงินเดือนนี้ยังไม่รวมค่าวิชาชีพนะคะ โดยจะขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลที่ทำงานด้วยค่ะ ข้อที่สี่ วุฒิการศึกษาที่ใช้ในการสมัครเรียน น้องๆที่จะเรียนพยาบาล ต้องจบม หก สายสามัญ สายวิทย์หรือสายศิลป์ ซึ่งขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยที่เปิดรับสมัครด้วยนะคะ ส่วนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล รับม หก และเทียบเท่า ไม่ว่าจะเป็น กศน ปวช และ ปวส ค่ะ ข้อที่ห้า แถบหมวกสัญลักษณ์ หมวกของพยาบาลวิชาชีพ มักจะมีแถบขีดตามยาวสีดำ และหมวกของผู้ช่วยพยาบาลจะมีแถบขีดตามขวาง แต่ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลและสถาบันที่เปิดสอนอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น พยาบาลสภากาชาดที่ไม่แสดงแถบหมวก เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นต้นค่ะ สำหรับน้องๆที่สนใจเรียนทั้งสองหลักสูตร ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นได้เปิดรับสมัครรอบรับตรงแล้วนะคะ อีกทั้งยังสามารถกู้ยืมเรียนได้อีกด้วยนะคะ น้องๆคนไหนสนใจติดต่อตามช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ